ไม่ใช่ในส่วนของน้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดใน รอยต่อที่สำคัญนะคะเดี๋ยวครูให้ดูก่อนนะคะ ความเสี่ยง มองออกไหมแผนที่โลก ที่มันเป็น สีแดง สีแดง กับสีฟ้า เข้ม นะคะ อันนี้คือ ตรงนี้คือทวีป อะไร ทวีปอะไรเนี่ยเรียนมาแล้วนะคะ คะ อันนี้คือทวีปอะไรคะ ตัวนี้คือทวีปอะไร เอามาดูด้านนี้ค่ะ ที่ครูชี้ครั้งแรกคือ อะไรคะริมสุดแอฟริกาทวีปอเมริกาใต้อันนี้อเมริกาเหนือตรง